อัปเดตข่าวสารอนิเมะกับช่อง Thasa g1 กับอนิเมะอย่างสูญสิ้นที่ต่างโลก ที่ได้ออกทีเซอร์ใหม่ รวมถึงประกาศกำหนดฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยจะฉายผ่านทางทีวีญี่ปุ่น ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อนิเมะเนี่ยมาจากมังงะแนวแฟนตาซีต่างโลกและยังเป็นแนวคอมเมดี้อีกด้วย ก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยถ้าใครเป็นแบบสายแนวนักประพันธ์หรือว่าแนวยุคเก่าๆเนี่ยก็น่าจะชอบนะครับ เรื่องย่อก็จะเริ่มจากภายในปี หนึ่งเก้าสี่แปด นักประพันธ์คนหนึ่งตั้งใจจะกระโดดแม่น้ำฆ่าตัวตาย พร้อมกับคนรัก แต่อยู่ๆก็ถูกรถบรรทุกชน ฮะ ฮะ อีกแล้วเหรอ รถบรรทุกชนอีกแล้วเหรอ แล้วก็ฟื้นมาที่ต่างโลก เขาไม่สนหรือการผจญภัยในต่างโลก เขาต้องการหาคนรักตนแล้วก็ฆ่าตัวตายด้วยกันอีกครั้ง What the fuck แต่จะยังไงก็โดนบังคับให้ออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ แม้จะไม่เต็มใจนัก ก็เรียกได้ว่าเรื่องย่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถึงจะออกเดินทางแต่ผมก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็น่ามาจะน่าจะมาเจอกันนะครับ ก็ขออภัยที่ติดอ่างด้วยนะ เนื่องจากอนิเมะเรื่องนี้แบบ คือมึงโดนรถบรรทุกชนอีกแล้วเหรอ ใช่ครับ หลายเรื่องนะโดนรถบรรทุกชนเนี่ย ก็เรียกได้ว่าผลงานของผู้แต่งเนี่ยก็ยังมีอีกเรื่องอยู่นะครับ ผมก็จะแปะรายละเอียดไว้ใต้ description นะนะ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ มังงะก็มีลิขสิทธิ์ในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นลิขสิทธิ์ของโอเค ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารในเมะใหม่ๆครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ